สวัสดีจ้ะนักเรียนที่เคารพรัก วันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีการกินขนมของคุณครูและนักเรียน ฮะเด็กหญิงกางเกงในแห้งมาแล้ว นี่ทุกคนเมื่อกี้เหมือนมีคนมาพูดอะไรแถวๆนี้เลย วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการแอบกินขนมของคุณครูและนักเรียนไปกันเลย เก่งกิงนักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวไปเรียนตามอัธยาศัย เฮ้ยคาบแรกวิชาอะไรเนี่ยไปดูตารางเรียนกันทุกคน อืม คาบนี้วิชาคณิตศาสตร์ เข้าไปรอครูดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะ แอบเอาขนมไปกินด้วยลืมไปเลยทุกคน อาหารอาหาร ตอนนี้เรา เอาลูกอมออกแอบไปกินก่อน <laughs> ใคร เนี่ย รอครูดีกว่า ขอโทษทีนะจ๊ะนักเรียนที่ครูมาสายครูเข้าห้องน้ำมาไปขี้แหละ <laughs> วันนี้เราจะมาบวกเลขกันอุ้ยกดผิด วันนี้เราจะเอาเลขง่ายๆแปดสิบแปด บวก เจ็ดสิบเจ็ด โอเคนักเรียนทำได้ไหมจ๊ะ ถ้าใครทำไม่ได้ถามครูได้เลยนะ ทุกคนจังหวะนี้แหละ ยำยำยำ ยำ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  อร่อยจังเลยยำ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  วิธีการแอบกินของครู แอบกินนักเรียนดีกว่างำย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 ำอร่อยมาก งำงำงำอร่อยสุดๆเลย หืม ยำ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  What What the fuck สนุกไหมจ๊ะนักเรียน ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง PERN P ด้วย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย